แต่ผมบอกเลยว่า หาอยู่ไม่ควรพลาดราคาถูกที่สุดในตลาดนะคุณผู้ชมและที่สำคัญสีแดงนี่หายากมากๆแล้วนะครับ อย่างแรกเลยที่เข้ามานะครับคอนโซลด้านหน้าใหม่มากๆคุณผู้ชมดูไม่มีร่องรอยเลยนะ ใหม่กริบมีพรมรองพื้นของโมดูโลมาให้ด้วยนะคุณผู้ชมนี่นะครับนี่ผมก้าวมือลูบไปนะเพราะว่ามันใหม่จริงๆตอนนี้เรามีโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนะครับใครที่แบบว่าเงินเดือนรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดเนี่ยซื้อคนเดียวได้เลยนะออกรถไม่ต้องใช้เงิน สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เซลเต๋ามี Honda Civic สีแดงนะครับตัวท็อปของ สี่ ประตูนะคุณผู้ชมคันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo RS นะครับปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นคุณผู้ชมผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคุณผู้ชมที่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะครับส่วนใครเงินเดือนไม่ถึงก็หาคนกู้ร่วมมาหนึ่งคนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู detail และรายละเอียดของเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันยี่สิบ คันนี้กันเลยครับราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณผู้ชมถูกที่สุดในตลาดแล้วโอเคด้านหน้านะครับนี่นะครับตัว อาร์ เอส ไฟจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมมีเสน่ห์นะครับดุมากนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นสีดำ gloss black นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้ อาร์ เอส นะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยคุณผู้ชมใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเริ่มจากทางด้านซ้ายกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมล้อจะเป็น two-tone นะครับจะเป็นล้อของ อาร์ เอส นะครับถัดมาด้านข้างคุณผู้ชมตัวนี้จะมี Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมือเปิดจะเป็นโครเมียมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของเจ้ารถคันนี้กันนะครับว่าสวยเดิมแค่ไหนนี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยคุณผู้ชมซอกประตูเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสภาพแทบจะป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังด้านซ้ายกันบ้างครับนี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานสวยกริบสีนี้หายากแล้วนะคุณผู้ชมสีแดงนี่แบบว่าเป็นสีที่หายากแล้วตอนนี้นะครับฝากระโปรงหลังนะครับนี่นะซีลหลังเดิมๆนะคุณผู้ชมรถไม่มีโดนท้ายมาแน่นอนการันตีคุณภาพนะครับล้ออะไหล่นี่นะครับล้ออะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยคุณผู้ชมอุปกรณ์ครบยาแนวเดิมๆจากโรงงานสวยกริบนี่นะ marking color ยังอยู่ครบเลยคุณผู้ชม ครับมากล้องท้ายตัวนี้มีกล้องท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งเซ็นเซอร์และมีทั้งกล้องมองหลังถอยจอดไม่ค่อยเก่งคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ประตูหลังด้านขวากันบ้าง เม็ดอาร์คเดิม ทุกอย่างเดิมๆ ประตูหน้าขวาฝั่งคนขับมาฝั่งนี้จะใช้งานบ่อยมากที่สุดแล้วคุณผู้ชมนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆซอกประตูเดิมๆนะคุณผู้ชมเดิมทุกจุดผมบอกได้เลยว่าใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดทุกกรณีนะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับผมเซลเต๋านะครับเบอร์ติดต่อของผมนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง ห้า หกเป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรติดต่อใครที่สนใจนะติดต่อทักเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้ก่อนว่าห้องเครื่องเดิมฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่ขยับจริงไหมไปครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องของเจ้า เอ่อ HONDA Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันยี่สิบ คันนี้กันนะตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะคุณผู้ชมเงียบมากๆนะครับฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีไขนะครับ เดิมหมดเลยนะคุณผู้ชม นี่นะผมให้ช่างกล้องแพนให้ดูนะครับ น็อตเดิมๆไม่มีการไขนะครับแก้มเดิมนะนี่นะครับแก้มเดิมน็อตไม่เคยขยับเลยนะคุณผู้ชมโครงสร้างเดิมเอาง่ายๆแทบจะแบบผมจะบอกว่าแทบจะป้ายแดงเลยก็ว่าได้เนี่ยคุณผู้ชมดู marking color ทุกอย่างยังอยู่ครบตอนนี้เครื่องติดอยู่นะคุณผู้ชมเงียบมากๆนะครับ สวยกริบคุณผู้ชมรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลจากศูนย์ Honda ทั่วประเทศเลยนะคุณผู้ชมผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้หรือว่าโทรมาด่วนถ้าเกิดว่าอ่าไลน์มาแล้วผมไม่ได้อ่าน ลูกค้าต้องการข้อมูลด่วนโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง ห้า หก นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง ห้า หก เดี๋ยวเราไปดูภายใน interior ของเจ้า Honda Civic คันนี้กันครับว่าใหม่กริบน่าใช้มากน้อยเพียงใดนะคุณผู้ชมแต่ผมบอกเลยว่า หาอยู่ไม่ควรพลาดราคาถูกที่สุดในตลาดนะคุณผู้ชมและที่สำคัญสีแดงนี่หายากมากๆแล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูภายในของรถคันนี้กัน
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในภายใน interior ของเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS นะครับ ปี สองพันยี่สิบ สีแดง ใหม่กริบคุณผู้ชม อย่างแรกเลยที่เข้ามานะครับ คอนโซลด้านหน้าใหม่มากๆ คุณผู้ชมดูไม่มีร่องรอยเลยนะ ใหม่กริบ เนี่ยครับนี่ไง เส้นสายลายเส้นสวยงาม สปอร์ตแปลกตาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี map มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้จะมี Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะครับ นี่จะเป็นจุดอับสายตานะ เวลาสมมุติเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วเราไม่มองไม่เห็นมอไซค์ตัวนี้ช่วยเราได้เยอะมากๆนะคุณผู้ชม Honda เขาให้ตัวนี้มาด้วยนะครับ ตัวนี้มี power outlet นะครับ power outlet ตรงอยู่จะอยู่ด้านด้านนี้
สิบสองโวลต์นะ
แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมในกล้องน่าจะเห็นนะคุณผู้ชมมันก็ โอ้แอร์เย็นมากๆคุณผู้ชมเลขไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเท่านั้นคุณผู้ชมรถสี่ปีตกปีละหมื่นหน่อยๆน้อยไม่น้อยถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับพวงมาลัยจะเป็นหนังดำนะครับตะเข็บสีแดงนี่นะครับตัว อาร์ เอส จะมีเฉพาะตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะครับควบคุมปุ่ม Infotainment นะครับก็อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะควบคุมเกี่ยวกับ cruise control ตัวนี้จะเป็น Adaptive Cruise Control เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะมีการออกนอกเลนให้ด้วยนะครับ ใหม่มากๆเกียร์ Paddle Shift มีให้ครบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นม่านบังแดดด้านบนนะครับใหม่ทั้งสองสองฝั่งเลยนะ ไม่มีร่องรอยเลยคุณผู้ชม นี่นะครับพรมหลังคาไฟใช้ได้ติดทุกอย่าง ผมจะบอกได้เลยว่าแทบจะเป็นรถป้ายแดงก็ว่าได้เลยคุณผู้ชมมาทางด้านนี้กันบ้างนะครับทางด้านเบาะโดยสารนะครับจะเป็นหนังดำนะครับแล้วก็จะเป็นด้ายสีแดงนะคุณผู้ชมนี่นะครับปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีร่องรอยของการขาดเลยนะครับ มีพรมรองพื้นของโมดูโลมาให้ด้วยนะคุณผู้ชมนี่นะครับนี่ผมก้าวมือลูบไปนะเพราะว่ามันใหม่จริงๆเจ้าของเก่าใช้ดีมากๆคุณผู้ชมนี่นะครับ มือเปิดไม่มีริ้วรอยเลยคุณผู้ชมนะครับพวกที่เปิดกระจกเนี่ยนะครับตัวหนังสือยังอยู่ครบหมดเลยนะใหม่ใหม่มากๆใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดทุกกรณีตอนนี้เรามีโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนะครับใครที่แบบว่าเงินเดือนรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดเนี่ยซื้อคนเดียวได้เลยนะออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าใหม่กริปเหมือนข้างหน้าแต่ผมบอกได้เลยว่าขนาดข้างหน้ายังใหม่ขนาดนี้นะครับข้างหลังไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมใหม่กริปแน่นอนไปครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ห้องโดยสารตอนที่สองของเจ้า Honda Civic คันนี้แล้วโอ้โหคุณผู้ชม ใหม่มากๆดูดิเบาะเบอะไม่มีรอยเลยอ่ะแทบจะไม่ได้ใช้งานก็ว่าได้เลยนะครับคุณผู้ชมหนังยังแบบ firm อยู่เลยนะปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีล้มนะนี่ที่วางแขนใหม่กริป ข้างในอะไรก็โอ้โหใหม่มากๆคุณผู้ชมดูดิผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานก็ว่าได้คุณผู้ชมมือปงมือเปิดยังไม่มีถลอกเลยนะ เนี่ยใหม่ทุกอย่างเลยใครที่สนใจก็ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง ห้า หกนะครับโทรหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าไม่หลับผมรับแน่นอนโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันว่าเจ้ารถคันนี้อัตราเร่งมันเป็นยังไงช่วงล่างเป็นยังไงแต่ผมบอกได้เลยผมแอบลองขับนิดนึงแล้วคุณผู้ชมช่วงล่างดีมากเงียบกริบนะครับเครื่องยนต์อัตราเร่งดีทุกอย่างเลยคุณผู้ชมเพราะว่าไมล์มันน้อยนะใครที่ใครที่ได้ลองขับหรือว่ามีโอกาสได้ทดลองขับเจ้า Civic ไม่ว่าจะเป็นที่มือหนึ่งหรือเป็นมือสองเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าอัตราเร่งของเจ้า Honda Civic Turbo เครื่อง หนึ่งจุดห้า เนี่ยอัตราเร่งมันดีมากน้อยแค่ไหนโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test drive เจ้า Honda Civic คันนี้กันครับคุณผู้ชมว่าน่าใช้มากน้อยแค่ไหนครับไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ตอนนี้เราก็จะมาลอง test drive กันนะครับคุณผู้ชมว่าอัตราเร่งของรถคันนี้ยังเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าใหม่กริปอย่างนี้นะครับเสียงช่วงล่างนะครับเงียบมากนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันครับ
โอ้ย อย่างว่าคุณผู้ชมเครื่องเทอร์โบนะครับผมบอกได้เลยว่าอัตราเร่งการตอบสนองผมบอกได้อย่างแบบ ผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดคุณผู้ชมเพราะว่าอัตราเร่งมันดีมากๆคุณผู้ชมอย่างว่ามันเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับคุณผู้ชมใครที่หาอยู่นะครับเครื่องดีผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับจากศูนย์ Honda ทั่วประเทศนะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเรามาลองเลี้ยวสุดกันว่าช่วงล่างเขาจะเป็นอย่างไรนะครับนี่นะครับเลี้ยวสุดแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยสุดแล้วนะ ไม่มีเสียงนะครับ โอ้โหอัตราเร่งเป็นไง เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนี่คุณผู้ชมนี่นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะมี Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะ นี่ครับจะมองจุดอับสายตานั่นเองนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปขึ้นหอยดูช่วงล่างของเจ้า HONDA Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันยี่สิบ คันนี้กันนะครับว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคุณผู้ชมช่วงล่างอาจจะมีเลอะน้ำเลอะอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับคุณผู้ชมไปครับเอาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ช่วงล่างของเจ้า HONDA Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo RS นะครับตัวท็อปของเจ้ารุ่นนี้นี่เองนะครับด้านหลังนะครับนี่นะครับท่อจะเป็นท่อคู่สองฝั่งเลยนะคุณผู้ชมนี่นะครับตัว อาร์ เอส จะเป็นท่อคู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันบ้างครับว่าใหม่กริบแค่ไหนนี่ช่วงล่างคือเดิมๆยังไม่ได้ล้างเลยนะเพราะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาอย่างที่แจ้งนะคุณผู้ชมนี่นะครับสปริงโช้คเดิมนะครับโช้คเดิมๆไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับผม สองฝั่งเลยนะครับคุณผู้ชมนี่นะ วันนี้ก็จะมืดนิดนึงนะคุณผู้ชมอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แผ่นรองด้านล่างยังใหม่กริบอยู่เลยนะคุณผู้ชมนี่นะครับ แผ่นรองด้านล่างยังใหม่อยู่เลย สองฝั่งเลยนะนี่นะคุณผู้ชม ยางนะครับปลอกกันฝุ่นอะไรพวกนี้ ลูกหมากกันโคลงเอยบูทอะไรเออหูใหม่กริบเลยคุณผู้ชมไม่มีขาดเลยนะนี่เห็นเห็นชัดไหม นี่เอาไฟฉายส่องให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆนะครับด้านบนจะเป็นโช้คนะครับเดิมๆเลยคุณผู้ชมไม่รั่วไม่ซึมเช่นเดียวกันกับฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับยางตัวกันฝุ่นปลอกกันฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับยังเดิมๆอยู่เลยนะคุณผู้ชมไม่มีขาดเลยนะครับ นี่ด้านบนก็จะเป็นโช้คนะครับ โอเคคุณผู้ชมช่วงล่างผมบอกได้เลยว่าคันนี้สมบูรณ์มากๆใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถคันนี้ค่าตัวจะเท่าไหร่และผ่อนเท่าไหร่ไปครับคุณผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันยี่สิบ สีแดงคันนี้ใครที่สนใจนะครับเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะครับซื้อคนเดียวนะคุณผู้ชมรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีจากศูนย์ Honda ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ผมมีบริการรถสไลด์นะครับส่งรถถึงหน้าบ้านให้คุณผู้ชมด้วยนะสวยนะครับคุณผู้ชมรถสวยนะครับสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับโทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาหาผมก่อนได้นะครับยินดีครับปรึกษานะครับมีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศนะคุณผู้ชมผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า Honda Civic ใครที่อยากเป็นเจ้าของทักเข้ามาหรือว่า add ไลน์เข้ามานะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม